สวัสดีครับ พบกับ Amulet Prince อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นคูณ แปดสิบแปด มหาเศรษฐีนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ หน้ากากเงินฝังตะกรุดเงินสามดอกนะครับ ผมได้มาองค์เดียว ปกติจะมีพิมพ์ใหญ่อีกองค์นึงนะครับ อันนี้เลี่ยมกันน้ำมาแล้วพร้อมขึ้นคอแล้วรักษาสภาพไปด้วยนะครับ นะครับ ดูนะครับมวลสารนะครับ ตัวเลขคม ตัวอักขระยันด้านหลังคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดไว้ราคา เจ็ดร้อยบาทนะครับ มีบริการ <coughs> นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก แปด ห้า ห้า หก เก้า นะครับ เบอร์นี้ใช้เบอร์ไลน์ด้วยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ หน้ากากเงินนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ก็นำสิ่งดีๆนะครับ ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่หรือให้ลูกหลานนะครับ ติดตัวไว้ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ถ้าชุด ถ้าครบกล่องก็หลายตังค์หน่อยนะครับ ตัวนี้มีองค์เดียวนะครับ ตอนนี้องค์เดียวนะครับ โอเคครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มีพระดีๆมานำเสนออยู่บ่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองลูกค้าทุกท่านนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยในการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ